มหาวิทยาลัยราชภัฏนามเด่นรู้ เราเชิดชูวลัยอลงกรณ์พระราชปิตุชาประทานนามพระองค์อ่อน ให้เป็นมิ่งอนุสรณ์สถาบัน เราคือชนแห่งองค์พระราชา พระภูมิพล มหาราชัน นามราชภัฏ เด่นดังดวงตะวัน ถ้าให้สร้างสรรค์ ถิ่นไทยเรืองรอง
ขอทูลขอเทิดไว้เหนือเกล้า พวกเราลูกเจ้าฟ้าน้อมสนอง สิ่งใดพระประสงค์จำนงปอง จากกลั่นกรองทุกสิ่งสรรกำนันไทย
ขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วลา พระพรจากเจ้าฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระพรจากองค์พระภูวนัย น้อมนำให้ ปวงข้าสถาพร มหาวิทยาลัยราชภัฏนามเด่นรู้ เราเชิดชูวลัยอลงกรณ์พระราชปิตุชาประทานนามพระองค์อ่อน ให้เป็นมิ่งอนุสรณ์สถาบัน เราคือชนแห่งองค์พระราชา พระภูมิพล มหาราชัน นามราชภัฏ เด่นดังดวงตะวัน ถ้าให้สร้างสรรค์ถิ่นไทยเรืองรอง จะรักษาวินัยให้ใหญ่ยิ่ง สามัคคีมั่นคงจริงดังสิงขอน จันยาเลิศเทิดไว้คู่ฟ้าอมร นามราชภัฏวลัยอลงกรณ์จงยืนยง ขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วลา พระพรจากเจ้าฟ้าผู้ยิ่งใหญ่
วันนี้เป็น โอกาสที่เป็นมงคล สอง พิธี คือพิธีเปิดพระรูป สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ ผู้เป็นป้าของข้าพเจ้า และ พิธี มอบธงลูกเสือชาวบ้าน แก่ ลูกเสือชาวบ้าน ของจังหวัดปทุมธานี พิธีทั้งสองนี้ ก็เกิดเป็นความปิติยินดีและความสุขสามอย่าง คือ เริ่มต้นโดยข้าพเจ้าเอง สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ ทรงเป็นป้าแท้ๆและทรงอุปการะ มา ตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นทรงมีพระคุณอย่างยิ่งและ เมื่อได้เห็นพระรูป ตั้งอยู่ณที่นี้ ก็เป็นที่ปลาบปลื้มยินดีเป็นความสุขเป็นประการแรก ความสุข ของ กลุ่มที่สองก็คือของวิทยาลัยครูเพชรบุรีนี่เอง เพราะว่าเจ้าฟ้า วไลยอลงกรณ์ ทรงเป็น ผู้ที่ได้อุปการะโรงเรียน วิทยาลัยครูนี้เป็นองค์แรก ดังที่ ได้มีรายงานมา ฉะนั้น ทรงมีอุปการะคุณอย่างสูง และถ้าทรงทราบว่า วิทยาลัยครูนี้ได้ก้าวหน้ามาโดยดี ได้อำนวย ความ สะดวกในการเรียน ให้แก่ครูหลายๆรุ่นแล้ว และครูได้ออกไปปฏิบัติงานเพื่อช่วย ประชาชนให้มีความรู้ ก็จะทรงโสมนัสปิติอย่างยิ่ง ความสุขของกลุ่มที่สาม ก็คือลูกเสือชาวบ้านนี่เอง ได้รับธง นั้นเป็นสัญลักษณ์ ของความสำเร็จ คือความสำเร็จของการเข้ามาฝึกเป็นลูกเสือชาวบ้าน ซึ่งหมายความว่า ได้ฝึกให้รู้จักตัวเอง ทั้ง ฝึกให้รู้จัก รู้จัก กลุ่มของตัวหรือบ้านของตัว เพื่อนฝูงของตัว ขอให้ทุกคน มีกำลังกายกำลังใจ กำลังความสามารถกำลังปัญญา ที่จะ สามารถ ค้นพบหน้าที่ของตนที่ถูกต้องที่แท้จริงให้ได้ ดังนั้น ขอพรขอให้พรให้ทุกคน มีความสำเร็จในสิ่งที่ดีที่งามทุกประการ จงประสบความ สุขความสบาย ตลอด ชั่วกาลนาน
ผูกพันและสามัคคี ไม่จืดจาง แสนดี ความรู้นี้สื่อสร้างสรรค์ เก่งกล้าเป็นคุณอนันต์ สายสัมพันธ์แห่งวจี เป็นศักดิ์ศรีของเรา ให้เลื่องลือไปทั่วโลก ด้วยความรักและศรัทธา ประทับใจ สวยเอ่ย งามไม่เลยสุดไฟฝัน น่ารักสุดรำพัน ผิวผ่องพรรณเปรียบได้ปาน กิริยาและวาจา เหมือนมนตราประทับใจ นี่คือยอดขวัญใจ วลัยอลงกรณ์